รุกหนักรถสปอร์ตไฟฟ้าคันโต Neta GT เริ่มไม่ถึง 9 แสนในจีนวิ่งไกลสุดตั้ง 660 กิโลเมตร ทุกกำลังใจจากคุณผู้ชมมีความหมายเพียงแค่กด Subscribe ติดตามพวกเราที่สุดรีวิวนะครับ ยิ่งนับวันก็ดูเหมือนรถไฟฟ้าเริ่มเข้ามามีบทบาทในรถหลายๆ segment ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋ง รถกระบะ รถ SUV หรือแม้กระทั่งรถ MPV ก็เอากับเขาด้วยเหมือนกัน แต่เอ๊ะ แล้วกลุ่มรถสปอร์ต 2 ประตูล่ะ จะมีเวอร์ชันไฟฟ้ากับเขาด้วยไหม ซึ่งล่าสุดแบรนด์น้องเล็กอย่าง Neta ก็ขอข้ามรุ่น ฉีกแนวเปิดตลาดรถสปอร์ตด้วยรุ่น GT ส่วนสเปคจะเด็ดแค่ไหนและจะตีตลาดไทยเมื่อไหร่ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ รู้หรือไม่ว่ากลุ่มรถสปอร์ตถือเป็นตลาดที่ใหม่มากๆสำหรับวงการรถไฟฟ้าในไทย แต่ Neta กลับไม่ได้คิดแบบนั้น เพราะล่าสุดมีข่าวลือออกมาแล้ว ว่าทางค่ายตั้งใจจะเปิดตลาดด้วย Neta GT ที่สร้างบนแพลตฟอร์มเดียวกันกับ Neta S รถซีดานไฟฟ้าขนาดกลางรุ่นปัจจุบัน Neta GT เป็นรถสปอร์ตคูเป้ 2 ประตู 2+2 ที่นั่ง มีความยาวประมาณ 4.715 เมตร กว้าง 1.979 สูง 1.415 และมีระยะฐานล้อยาว 2.77 เมตร น้ำหนักตัวรถจะอยู่ที่ 1,820 ถึง 1,950 กิโลกรัมแล้วแต่รุ่นย่อย แถมอัตราส่วนการกระจายน้ำหนักหน้าหลังยัง balance ได้ดี 50-50 พอดีเป๊ะ ขุมพลังก็ถือว่าจัดจ้านไม่เบาจะมีให้เลือกทั้งแบบมอเตอร์เดี่ยวและมอเตอร์คู่ ที่ให้กำลังสูงสุด 231 ถึง 462 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 310 ถึง 620 นิวตันเมตร จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาด 64.27 ถึง 78 กิโลวัตต์อาวรองรับการชาร์จไฟกระแสตรง DC Fast Charge จาก 30-80% ได้ภายใน 30 นาทีเท่านั้น และรองรับ AC Charge 6.6 กิโลวัตต์ ชาร์จแบตจาก 0 ถึง 100 ได้ภายใน 11-12 ชั่วโมงแล้วแต่รุ่นย่อย ดีไซน์ภายนอกมาในแนว GT หรือ Grand Tour ตั้งแต่ฝากระโปรงหน้าทรงยาวพร้อมไฟหน้าเรียวยาวเหมือน Ferrari Portofino ล้อปัดเงาหุ้มด้วยยางดันลอปหรือยางมิชลิน PS4 ขนาด 245/45 R19 แถมรุ่นท็อปมอเตอร์คู่ยังได้ชุดเบรก4 pot จาก Brembo อีกด้วยแม่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ ดีไซน์ภายในแน่นอนว่าต้องมาในลุคสปอร์ต ไม่ว่าจะเป็นการเลือกใช้วัสดุตกแต่งทั้งแบบ soft touch พลาสติกและยางหลายชนิดทำให้ตัวรถดูมีมิติได้แบบกลมกล่อมสุดๆ ทั้งเบาะทรงสปอร์ต bucket seat หุ้มหนัง Nappa และหนังกลับ Alcantara พร้อมหลังคา panoramic glass roof บานเบิ่มๆส่วนด้านหน้าจะพบกับจอมาตรวัดดิจิตอลขนาด 10.25 นิ้ว และจอกลาง infotainment ขนาดใหญ่ถึง 17.6 นิ้ว ที่มีความคมชัดระดับ 2.5K ควบคุมด้วยชิปประมวลผล Snapdragon 8155 รุ่นล่าสุดจาก Qualcomm และระบบเครื่องเสียงเต็มพิกัดด้วยชุดลำโพง 12 ตำแหน่ง เท่านั้นยังไม่พอเจ้ารถคันนี้ยังมีพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายที่จุได้ถึง 297 ลิตร แถมตรงด้านหน้ายังเก็บของได้อีก 50 ลิตรอีกต่างหาก ส่วนระบบความปลอดภัย รอบนี้ทางค่ายเขาก็ลงทุนยกระดับ ด้วยการใส่ Neta Pilot ให้กับเจ้าหนู GT ซะเลยโดยจะมีฟีเจอร์เด่นๆ เช่น Adaptive Cruise Control Lane Keeping Assist Traffic Jam Assist Front Collision Warning Rear Collision Warning AEB RCTA FCTA LCA LDW TSR HWA DOW TBA ระบบช่วยจอดอัตโนมัติและกล้องรอบคัน 360 องศา ก่อนที่เราจะไปกันต่อ ฝากแวะกดติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานที่น่ารักของพวกเราหน่อยนะ ขอแวะนำเสนอสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นะครับสำหรับใครที่เล็ง Neta V ไว้อยากจะชวนทุกคนเข้าร่วมงาน Neta V EV Drive Style Roadshow ให้ทุกคนได้สัมผัส Neta V รถยนต์ไฟฟ้า 100% ในราคาที่เป็นเจ้าของได้ง่ายๆ เพียง 549,000 บาท และยังให้ฟรี Neta Wallbox ติดตั้งฟรีถึงบ้าน ฟรีประกันภัยชั้น 1 พร้อมพรบนาน 1 ปี ฟรีรับประกันรถยนต์ 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตร และรับประกันมอเตอร์และแบตเตอรี่ 8 ปีหรือ 180,000 กิโลเมตร แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน พร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษภายในงาน งานจัดตั้งแต่วันที่ 22 กันยายน ถึง 14 พฤศจิกายนนี้ทุกภาคทั่วประเทศ เพียงแวะชมงานรับไปเลยพวงกุญแจเนอร์จ่ายสุดน่ารัก ทดลองขับรับแก้ว Neta โฮโลแกรม และถ้าจองรถในงานรับกระบอกน้ำเก็บอุณหภูมิเนอร์จ่ายแบบนี้ไปเลยนะครับ ส่วนงานจะจัดที่ไหนและเมื่อไหร่กันบ้าง ติดตามได้ที่ Facebook Neta Auto Thailand ห้ามพลาดกันนะครับ เรียกได้ว่าสเปคโหดเหมือนโกรธใครมาแบบนี้ หลายคนนั้นจะรีบต่อสายหาเซลล์ Neta กันแล้วแน่ๆ แต่ช้าก่อนเดี๋ยววันนี้เราจะขอพาทุกคนไปดูรีวิวขับจริงจากแดนมังกรว่าจะดีสมกับที่เคลมไปไหมด้วยสื่อยานยนต์จากจีนอย่าง Inside China Auto ได้รีวิวเจ้า Neta GT เอาไว้ว่า ดีไซน์ตัวรถคันจริงสวยกว่าในรูปมากๆ ทั้งหน้าตาที่ดูทันสมัยน่าใช้งาน กันชนหน้าที่เพิ่มลูกเล่นให้ดูสปอร์ตมากขึ้น ช่องดักลมด้านล่างแบบเปิดปิดได้เองอัตโนมัติ แผงเซ็นเซอร์สำหรับระบบเรดาร์และหลังคาสี two-tone สุดโมเดิร์น ภายในของ Neta GT ก็ไม่ใช่เล่น ๆ ถึงแม้วัสดุที่ใช้จะไม่ได้พรีเมียมหรูหราระดับตัวท็อปค่ายยุโรป แต่ทางค่ายก็ดึงจุดเด่นของวัสดุผสมกับงานประกอบที่ดีได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นวัสดุ soft touch ตามจุดบริเวณแผงประตู คอนโซลหน้าและที่พักแขนตรงคอนโซลกลาง ส่วนหน้าจอ Infotainment ก็จัดเต็มไซส์ใหญ่ ทัชสกรีนตอบสนองค่อนข้างไว แต่อาจจะมีหนืดบ้างนิดหน่อย ตัวจอสู้แสงใช้ได้ แต่ถ้าจะแดดแรงๆอาจมีเงาสะท้อนทำให้มองลำบากอยู่เหมือนกัน เบาะคู่หน้าให้ความรู้สึกสปอร์ต ตัวเบาะโอบกระชับพอประมาณไม่ได้แน่นจนเกินไป ที่น่าประทับใจคือแท่นชาร์จมือถือไร้สายที่จ่ายไฟได้แรงถึง 50 วัตต์มาให้ด้วยนะ แต่ขอคอมเมนต์นิดเดียว ตรงที่พวงมาลัยยังปรับตำแหน่งได้ไม่มาก ถ้าปรับได้มากกว่านี้คงจะ perfect ลงตัวกับคนขับสุดๆไปเลย ส่วนเบาะคู่หลังแน่นอนว่าไม่ได้มีพื้นที่เยอะเหมือนรถคันอื่น เพราะเจ้ารถคันนี้เป็นทรงสปอร์ตคูเป้ทำให้บริเวณ headroom แทบจะไม่เหลือพื้นที่แถมยังติดกับกระจกหลัง ถ้านั่งตอนกลางวันนี่โดนแดดเต็มๆ ส่วน legroom ก็แคบไม่แพ้กัน สงสัยต้องยกให้เป็นที่นั่งของ baby ประจำบ้านแล้วละแบบนี้ พอลองขับก็สัมผัสได้ทันทีว่ารุ่นมอเตอร์เดี่ยวไม่ได้มีพละกำลังมากขนาดนั้น ถ้าใครเคยสัมผัสรถแรงๆมาแล้วก็อาจไม่ได้ประทับใจเท่าไหร่ เพราะมีแรงม้าแค่ 200 กว่าตัวเท่านั้น ถือว่าน้อยมากสำหรับมาตรฐานรถสปอร์ตในสมัยนี้ พวงมาลัยถือว่ามีน้ำหนักกำลังพอดี ไม่เบาหรือหนักจนเกินไป จะผู้ชายหรือผู้หญิงก็ขับได้หมด แต่น่าเสียดายปีนี้ที่ทางค่ายเซ็ตพวงมาลัยไม่ค่อยคมเท่าไหร่ แม่ถ้าคมกว่านี้อีกสักหน่อยคงขับสนุกกว่านี้แน่ๆ ช่วงล่างด้านหน้าจะเป็นแบบ MacPherson strut พร้อม coil spring ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบแขนคู่หรือ multi-link ซึ่ง Neta ก็เซ็ตออกมาได้ firm และแน่น แต่ไม่รู้สึกแข็งกระด้างเลยสักนิด เน้นการขับขี่เก็บรอยต่อถนนใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง บวกกับที่ทางค่ายแอบเคลมว่า อัตราการกระจายน้ำหนักหน้าหลังอยู่ที่ 50-50 ก็ยิ่งทำให้ตัวรถโคลงเคลงน้อยควบคุมง่าย ให้ความมั่นใจกับผู้ขับขี่ได้ดี ถือเป็นรถไฟฟ้าที่ขับสนุกไม่น้อยเลย เจ้าคันนี้มีระบบ One Pedal มาให้ สามารถเซตได้ 2 ระดับ คือแบบ Soft และแบบ Hard ซึ่งแบบ Soft ก็ตามชื่อเลย ทั้งเบาและขับสบาย ไม่กระตุกและไม่กระชากแรง ส่วนโหมด Hard ก็ตรงข้ามแบบสุดตาราง ระบบ Regenerative Braking ทำงานได้ดุดันมาก เอาใจสายปั่นไฟสุดๆ แต่ต้องยอมรับว่าระบบเบรกยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะเวลาจะเหยียบแต่ละทีต้องเหยียบลึกหน่อย แอบตอบสนองช้าไปนิด ส่วนระบบช่วยเหลือคนขับก็สุดปัง ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control ก็ทำงานได้เนียนกริบ ควบคุมผ่านพวงมาลัยเป็นหลัก ตัวระบบเซตได้ลงตัว ทำหน้าที่คอยตรวจเช็ครถคันข้างหน้าได้ดี นอกจากนี้ระบบอื่นๆ อย่างระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนก็ทำงานใช้ได้ ถึงจะไม่เนียบมาก แต่สำหรับรถราคาเท่านี้ถือว่าไม่แย่เลย พอมาดูอัตรากินไฟก็ถือว่าทำได้ดี หากขับแบบธรรมดาชิวๆ ตัวเลขจะอยู่ที่ประมาณ 13.7 กิโลวัตต์ต่อ 100 กิโลเมตร แต่ถ้าใครเป็นสายซิ่งหน่อยก็กินไฟเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ โดยรวมแล้ว Neta GT เป็นรถที่โดดเด่นเรื่องวัสดุตกแต่งภายในที่ดูหรูหราเกินราคา ช่วงล่างเซ็ตได้ดีออกไปทาง firm แต่แน่น เอาใจสายสปอร์ตที่ต้องการรถพละกำลังแรงพอประมาณและขับทางไกลได้แบบชิวๆ แต่ถ้าทางค่ายปรับพวงมาลัยให้คมขึ้นกว่านี้อีกสักนิด ปรับระบบเบรกให้ตอบสนองไวอีกสักหน่อยก็น่าจะ perfect ไม่น้อยเลย ถ้าถามว่าเจ้าคันนี้ขายอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ Neta GT วางขายในจีนที่ราคา 178,800 ถึง 226,800 หยวน หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 877,000 ถึง 1,129,000 บาท ถือว่าเป็นราคาที่ดีมากๆ และหากเทียบกับราคา Neta V Minor Change ที่ขายในจีนด้วยกันจะเห็นว่า รุ่น GT จะแพงกว่าประมาณ 142 ถึง 155% ซึ่งหากนำสัดส่วนต่างตรงนี้มาเทียบกับราคา Neta V ที่ขายในไทย เราคาดว่ารุ่น GT จะมีราคาประมาณ 1,347,000 ถึง 1,400,000 บาท หลังหักเงินอุดหนุนจากทางภาครัฐ ถือว่าเป็นตัวเลขที่สวยงามมากๆสำหรับรถสปอร์ตไฟฟ้า 2 ประตู ที่สุดคาดว่ารถคันนี้จะกลายเป็นรถไฟฟ้าสปอร์ตสไตล์ GT คันแรกในบ้านเราที่เตรียมตีตลาดแข่งกับรถสปอร์ตไฟฟ้าเปิดประทุน อย่าง mg cyberster ซึ่งทาง Neta อาจใช้โอกาสนี้ สลัดภาพลักษณ์แบรนด์รถไฟฟ้าราคาย่อมเยาพร้อมกับอัพราคาขึ้นอีกสักหน่อย เพื่อยกระดับตำแหน่งทางการตลาดของแบรนด์ให้สูงขึ้น และแน่นอนว่าทาง Neta ต้องทำการบ้านเรื่องตัวเลขราคาแบบเข้มข้นเช่นกัน เพราะช่วงนี้ก็เห็นตัวอย่างจากค่ายจีนบางค่าย ที่อาจตั้งราคาสูงเกินความคาดหวังของลูกค้าจนทำให้กระแสตอบรับไม่ดีเท่าที่ควร ซึ่งหาก Neta อยากจะครองใจมิตรรักแฟนเพลงจริงๆแล้วล่ะก็ อาจจะต้องชั่งน้ำหนักให้ดีก่อนเคาะราคาขายออกมานะจ๊ะ จริงอยู่ที่ผ่านมาหลายคนน่าจะรู้จัก Neta ในฐานะแบรนด์รถไฟฟ้าคันเล็กในราคาน่ารักน่ารัก แต่รอบนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่ทาง Neta ประเทศไทยจะก้าวข้ามผ่านขีดจำกัด ด้วยการขยาย line up กองทัพรถในปีหน้า ซึ่งหนึ่งในนั้นอาจจะเป็น Neta GT รถสปอร์ตคูเป้ที่เตรียมมาเขย่าวงการเอาใจสายซิ่งในไทย และคุณล่ะครับ ชอบเจ้ารถคันนี้กันไหม คิดว่า Neta จะเคาะราคาขายที่เท่าไหร่ มาร่วมคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมกดติดตามที่สุดได้ทุกช่องทาง เพื่อเป็นกำลังใจ และให้ไม่พลาดข่าวรถสำคัญจากพวกเราสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ